จะมีคุณหมอเฉพาะทางด้าน เอ็ม เอฟ เอ็ม ที่อยู่ทางโรงพยาบาลรัฐและก็โรงพยาบาลเอกชนปริ้นรูปเพิ่มได้ แล้วก็สามารถนำไฟล์ใส่ ยู เอส บี เป็นทั้งไฟล์รูปภาพแล้วก็ไฟล์วิดีโอเอากลับบ้านได้ด้วยค่ะ ชื่อเอิงนะคะ ปัจจุบันทำจิวเวลรี่อยู่ที่ร้านเล็กจิวเวลรี่ค่ะ ตอนนี้ก็ตั้งครรภ์ได้ สามสิบสอง week แล้วค่ะ อ๋อรู้จักคลินิกผ่านเพื่อนที่แนะนำมาค่ะ แล้วก็เคยเข้าไปดูรีวิวใน Facebook ด้วย ติดตาม Facebook ของทางคลินิกอยู่แล้ว เราทราบมาว่าทางคลินิกนี้จะมีคุณหมอเฉพาะทางด้าน เอ็ม เอฟ เอ็ม ที่อยู่ทางโรงพยาบาลรัฐและก็โรงพยาบาลเอกชนเข้ามาตรวจด้วยค่ะ ก็เพิ่มความมั่นใจให้เราว่าเป็นคุณหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับเด็ก อย่างที่สองเลยก็คือชอบในบริการของที่นี่ค่ะ เพราะรู้สึกว่าพนักงานมีความเอาใจใส่ เวลาเราอยากได้รายละเอียดอะไร เราก็สามารถพิมพ์เข้าไปหาใน ไลน์ แล้วก็จะมีคนคอยตอบเราอยู่ตลอดเวลา แล้วก็อย่างที่สามที่รู้สึกว่าชอบก็คือมันจะมีหน้าจออัลตราซาวด์ตรงด้านหน้าคุณแม่ด้วยค่ะในห้อง เวลาที่อัลตราซาวด์ก็จะเห็นภาพลูกชัดมาก ที่นั่งรอเยอะค่ะ ทั้งข้างในข้างนอก มีที่จอดรถสะอาดสะอ้านดีค่ะ ในเรื่องเครื่องมือนะคะ ในพวกเครื่องอัลตราซาวด์เท่าที่เราสังเกตเห็นของคลินิกเนี่ยก็จะค่อนข้างใหม่ แล้วก็ภาพมีความละเอียดสูง เครื่องมือดูสะอาดสะอ้านดีค่ะ ในส่วนของค่าบริการนะคะ เรารู้สึกว่าราคาไม่แพง ราคาสามารถเข้าถึงได้ แล้วก็เราไม่ต้องเหมาจ่ายค่ะ สามารถจ่ายเป็นรายครั้งได้ ถ้าไม่ต้องเหมาจ่ายข้อดีก็คือเราอยากมาตรวจเมื่อไหร่ก็ค่อย ก็ค่อยชำระเป็นครั้งๆไป เราอาจจะไม่ต้องตรวจทุกๆเดือนก็ได้ เราอาจจะมาสามเดือนทีนึงหรือสี่เดือนทีนึง อันนี้เราก็สามารถปรึกษาคุณหมอ ราคาถ้าเทียบเนี่ยคิดว่าแพงกว่าโรงพยาบาลรัฐบาล แต่ก็ถูกกว่าโรงพยาบาลเอกชนอยู่ดี แล้วก็เราชอบในบริการเสริมของคลินิกด้วยค่ะ เพราะเราสามารถขอรูปเพิ่มได้ ปริ้นรูปเพิ่มได้ แล้วก็สามารถนำไฟล์ใส่ ยู เอส บี เป็นทั้งไฟล์รูปภาพแล้วก็ไฟล์วิดีโอเอากลับบ้านได้ด้วยค่ะ ถ้าเราอยากได้กรอบรูปอย่างเงี้ยเขาก็มีบริการใส่กรอบรูปให้ด้วยนะ อยากจะเชิญชวนว่าที่คุณแม่ทุกคนนะคะ มาฝากครรภ์ที่คลินิก ถ้าอยู่ใกล้ๆบริเวณแจ้งวัฒนะเมืองทอง หรือทางนนทบุรี คลินิกนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นคลินิกที่ อยู่อันดับต้นๆในใจของเอิงเหมือนกัน แล้วก็มาที่นี่น่าจะได้ภาพสี่มิติสวยๆกลับไปแน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณหมอใจดีใจเย็น